อย่าไปหาจับสมุนไพรมากินร่วมกันเองนะฤทธิ์มันเยอะทุกคนคำว่าสมุนไพรอย่าไม่ต้องไปใส่ยาอะไรหรอกฤทธิ์มันเยอะ โอ้ยดิฉันเห็นควันดิฉันได้กลิ่นแล้วดิฉันอยากเข้าทางจมูก มันหอมมาก โอ้ยหอมอะไรจะขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงเลยว่าทำไมฉันติดติดนะ ขนาดกาแฟฉันยังติดเพราะฉันชอบกลิ่นชอบกลิ่น มันมีความสุขนะคะสมุนไพรเนี่ย ก่อนกินต้องศึกษาให้ดี ภาวะบางอย่างสมมติเนาะเราไปรักษาโรค ตับสมมติ แต่มันดันไปทำลายไตเราไปรักษาไตมันดันทำลายตับเราไปรักษาหัวใจมันดันทำลายปอดแบบนี้ค่ะเราไปรักษาปอดมันทำให้เลือดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้ค่ะสมุนไพรเขามีฤทธิ์ แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะมันไม่ใช่ยาแก้ปวดที่กินไปแล้วแก้ปวดตรงไหนก็ได้ปวดหัวก็กินยาแก้ปวดปวดขาก็กินยาแก้ปวดปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกก็กินยาแก้ปวด คือไม่รู้หรอกปวดอะไรกินแก้ปวดไปก่อนเห็นไหมยาแก้ปวดคือมันเขาเรียกอะไรคะมันไปกดนะคะก็คือแบบทำให้เราเหมือนอ่าเหมือนเราฉีดยาแก้ปวดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อระงับอาการปวดแต่มันไม่ได้หายนะแผลมันไม่ได้หายความเป็นมันไม่ได้หายแต่มันแค่ บรรเทาอาการนะคะทีนี้ นั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยอยากจะบอกว่าการกินสมุนไพร ต้องเลือก สมุนไพรเดี๋ยวนี้แพงทุกคน สามพันอย่างเงี้ย ห้าพันอย่างเงี้ยของเราสามร้อยห้าสิบบอกแพงนะคะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเอาที่สะดวกเลยเนาะเพราะว่าทุกอย่างไม่มีคำว่าแพงค่ะทุกคนมีแต่ว่าซื้อไหวไหมกินไหวไหมแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะกินอะไรเข้าไปในร่างกายเลือกสักนิดนึงนะคะดูสักนิดนึงถ้าคุณจะกินเชิงเดี่ยวคุณต้องดูว่าเชิงเดี่ยวตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องที่คุณอยากให้ช่วยแล้วมันไปทำลายส่วนไหนไหมมันไปกระทบส่วนไหนไหมคุณต้องศึกษาให้ลึกลึกลึกเขาจึงมีสมุนไพรตำรับเกิดขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้มันเพื่อที่จะให้สมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าสมุนไพรต้านพิษสมุนไพรขับพิษพวกนี้ค่ะเขาก็จะต้องมีเป็นตำรับของเขาในแต่ละที่นะคะก็จะเป็นสูตรเป็นสูตรของเขาเลยนะ เป็นสูตรของเขาเลยนะคะสมุนไพรเหล่านี้เพราะว่าอะไรคะเขาจะมีเขาจะวิเคราะห์สูตรมาแล้วว่าตัวนี้ช่วยบำรุงอะไรตัวนี้จะไปช่วยต้านอะไรฤทธิ์ร้อนทำไมถึงต้องผสมฤทธิ์เย็นทำไมฤทธิ์ร้อนเยอะต้องเอาฤทธิ์เย็นตัวนี้มาตัวสองตัวแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการวิเคราะห์สูตรนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเลือกกินเองมากเกินไปไตพังเยอะเกินไปปอดอาจจะ พิการได้หรือว่ามีรออะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นกินอะไรต้องศึกษาทุกคนทุกวันนี้ต้องศึกษานะต่อให้คุณน่ะอุ้ยคนนี้เป็นซุปตาฉันกินตามอย่างเงี้ยเวลาคุณเป็นอะไรมาเขาไม่ช่วยคุณนะคะไม่มีใครช่วยเรา โอ้ยฉันฉันคลั่งไคล้คนคนนี้อ่ะเขาขายอะไรฉันกินหมดอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณเป็นอะไรขึ้นมาเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณนะคะเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองนะคะเราต้องดูแลตัวเองระดับหนึ่งเราต้องศึกษาเองระดับหนึ่งเราต้องมั่นใจระดับหนึ่งอ่ะโอเค